นี่แหละนะทุกคนชีวิตของคนที่เขาติดกาแฟไม่ใช่อะไรหรอกฟันมันเหลืองเปลี่ยนยาสีฟันเท่าไหร่ฟันก็ไม่ขาวก็มาจัดชุดฟอกฟันขาวกันไปเลยค่ะที่วิวเอามานี้เขาจะเป็นของ
ไม่
Denti นะคะจัดเซตเนี้ยเซตเดียวจบเลยทุกคนชุดอันเนี้ยเขาใช้ได้
คือ ตัวหนึ่ง
2-3 คอร์สคอร์สหนึ่งอ่ะมันก็คือ 7-10 ครั้งนะทุกคนเนี้ยเขารับประกัน1ปีนะเปิดกล่องออกมาเขาก็จะมีตัวใบประกันค่ะคู่มือที่จะสอนการใช้งานก็อันนี้เลยมีที่วัดแถบสีฟันมาให้ด้วยแล้วคือวิวฟันเหลืองแบบเหลืองขั้นสุดเลยทุกคนมาจนแบบแทบจะสุดแถบอันเนี้ยที่วัดได้แล้วก็เทียบได้คิดว่าเป็นเบอร์14ในกล่องอ่ะเขาก็จะมีตัวที่เอาไว้ให้เรางับใช่ไหมทุกคนตัวเนี้ยมันเวลากดอ่ะมันก็จะเป็นแสงสีฟ้าด้วยนะเลิศก็คือเซตเนี้ยทุกคนมันไม่ต้องใช้กับไฟบ้านก็ได้สามารถเสียบกับโทรศัพท์หรือว่าเป็นสาย
ตัว เปิด มี แล้ว วัด อันเนี้ย ใน เหนื่อย แล้วที่เลิศ สาม
USB ไว้เสียบกับ power bank ก็ได้เข้ามาที่ด้านในกล่องค่ะเราก็จะเจอปากกา4แท่งไอตัวเซรั่มสีน้ำเงินอ่ะทุกคนเขาจะเอาไว้ใช้คงฟันขาวให้มาถึง3สีเลยค่ะทุกคนแล้วก็ในส่วนของตัวสีทองเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเร่งให้ฟันเราขาวเร็วยิ่งขึ้นค่ะเนี้ยถ้าเราใช้ปากกาหมดก็ไม่ต้องซื้อยกเซตแล้วนะคะปากกาแยกอย่างเดียวได้เลยโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองเริ่มใช้กันนะคะทุกคนนี้เนี่ยวิวก็จะใช้กับ
ค่ะ ซึ่ง เซต ซื้อ เลย วัน
power bank ใส่สายเสียบอุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อยเนี่ยทุกคนวิวจะลองกดให้ดูแสงสีฟ้าจะเป็นแบบนี้สีที่วิวใช้วันนี้จะเป็นสีเงินก่อนนะคะทุกคนใช้เนี่ยก็ให้หมุนที่ก้นเขาออกมาแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะเริ่มมีน้ำยาไหลออกมาแล้วค่ะทุกคนแบบนี้เลยก็เอาตัวปากกาเนี่ยทุกคนมาป้ายที่ฟันเราได้เลยก่อนจะป้ายต้องแปรงฟันให้เรียบร้อยก็เอากระดาษเนี่ยมาซับฟันเราให้แห้งไม่มีน้ำลายด้วยนะแล้วก็เอาที่ครอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ที่ ค่ะ แล้ว แต่ แล้ว เสร็จ
มาใส่เข้าไปในปากเราได้เลยค่ะเอาฟันทั้งสองข้างนะคะ งับเข้าไปทิ้งเอาไว้แบบนี้ทุกคน15นาทีส่วนตัวก็รู้สึกว่าใช้ง่ายมากค่ะทุกคนโอเคเลยมันแบบเย็นๆเหงือกนิดพอครบ15นาทีก็เอาออกค่ะจะบอกว่าตอนเอาออกเนี่ยควรจะอยู่ในห้องน้ำนะทุกคนคือน้ำลายล้นทะลักออกมาเยอะมากเนี่ยเขาบอกว่าจะเริ่มเห็นผลภายใน
โอน หนึ่ง ค่ะ อัน
7-10 วันใครจะตามกดสั่งเลยที่ตะกร้าเหลืองตรงแคปชั่น
ใครค่ะ